จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
กราบ กราบ
สาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรต้อนรับ ธรรมสวัสดียามเช้า กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน วันนี้จะดูแล้ว อบอุ่นต้อนรับกับอากาศหนาววันแรกเลยเนาะ
เอาไปพิมพ์
ประมาณ50ท่านได้ไหมคุณโยมแม่เอ็ก
มีทั้ง15และ18อยู่
วันนี้ถึง60คนเนาะ60โอ้สาธุ ก็อย่างที่ พี่ อาตมาจะเรียกว่าแม่เนาะ วันนี้ทุกคนมาเนี่ยคนที่อายุน้อยก็ให้อายุเยอะ คนที่อายุเยอะก็ให้อายุน้อย บอกกันไว้ก่อน วันนี้ทุกคนจะมีอายุเท่ากันที่ เท่าไหร่ดี
ว้าย
18นะ วัยกำลังใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเป็นวัยที่อาสา ต้องมีจิตอาสาใช้งานแข็งแรง ทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมวันนี้มีอายุแค่18 ปีไม่ใช่10นะ18 ปี ต้องมีจิตอาสาแล้วพี่ๆจิตอาสาที่อยู่เนี่ยนะ เขา19 ปี เราจะต้องเรียกเขาว่าพี่ มีอะไรที่ไม่เข้าใจมีอะไรติดขัดก็ถามพี่เขาได้ นะแต่ว่าถ้ากระเป๋าแห้งอย่าไปถามพี่เขา ต้องขอเบอร์บัญชีเขาแทน อันนั้นเนาะเข้าใจกันนะ โยมกฤษวันนี้80เหลือ18นะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็นี่แหละวันนี้ข้อแรกของเราก็คือ วางวันนี้เรามาฟอร์แมตจิตดีลิทอารมณ์ อย่างแรกที่เราคือเนี่ย วางอายุ วางอายุอย่างแรกก็คือเรากำจัดกิเลสอย่างหยาบตัวหนึ่งคือ ขัตติยมานะ ความเป็นตัวเป็นตน ความเป็นกู กูรวยกูสวยกูหล่อ กูตำแหน่งใหญ่โต วันนี้เราวางไว้แล้ว วางแบบโยนทิ้งเลยไม่คำนึงถึงเพราะวันนี้เรามา เอาบุญบารมี เต็มที่อย่างเดียว เอาบุญบารมีทุกลมหายใจให้มีแต่ลมบุญบารมี บุญบารมีที่สูงสุดก็คืออยู่กับลมหายใจ มีแต่ลมหายใจเป็นเพื่อน มีแต่ลมหายใจเป็นมิตร คอยคิดคอยสะกิดคิดอะไรก็แล้วแต่ ให้มีแต่ลมหายใจ แล้วเราก็จะไม่มีความทุกข์เลยเพราะว่าเราหยุดคิด หยุดคิดจิตจะเป็นสุข ถ้าคิดปุ๊บ จะเป็นทุกข์ เดี๋ยวเรามาเริ่มการหยุดคิด ลำดับแรกด้วยการสาธยายมนต์ทำวัดเช้าพร้อมๆกันเนาะคนที่มาครั้งแรก ดูเพื่อนๆแล้วก็ดูพี่ๆเขานะ ใครไม่ดูอย่าโดนดุนะ เจริญพร เปิดหนังสือหน้า2นะ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันดาดานิมยันตังภควันตังวาจายาภิตุตุง ปุปปากนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเซ โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมมาสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โย หิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุษย์สังสยัง อภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเดเส สี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัจเจกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานากัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาทังสัพยัญชนะเกวลปาริปุณณังปาริสุทธังพรหมจาริยังปกาเส สี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามะ ภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าขอกล่าวอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว อันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเซ โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิติโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโปวินยูหิ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิราสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าวกราบ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาดีตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุกานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีการณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำ ปุญญเกตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังฟังคังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิราสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว เชิญทุกท่านนั่งพระเพียรเปิดหนังสือหน้า64หน้า64
ไม่ได้ยินแล้วค่ะ อาจารย์แบตหมดเหรอ
แบตหมดได้ 64แผ่เมตตาเนาะ64ปวงข้าสำรวมจิต น้อมอุทิศ แผ่เมตตา แก่สัตว์ทั่วโลกา บรรดามี ชีวิตครอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผู้เว
ไปวางไว้หน้าท่านนะ
ร ที่เกี่ยวเข็ ตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปอง จิตขุ่นข้องเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์ ทุกชีวิต มีจิตมั่น เมตตากัน นิรันดร์กาล บุญใด ข้าได้ทำ โปรดช่วยนำแผ่ไพศาล พ่อแม่ และวงวาน ครูอาจารย์สำราญใจ หมู่สัตว์ทั้งใหญ่น้อย โปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกห่างโรคภัย สุขสมใจ ทุกท่านเทอญ เชิญทุกท่านเตรียมในท่าเทพบุตรท่าเทพธิดา เพื่อกราบบูชาพระคุณห้าพร้อมกัน พนมมือขึ้นเถิดนา ไหว้บูชาพระรัตนตรัย บูชา คุณพระพุทธผู้บริสุทธิ์และแจ่มใส บูชาคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชาคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชาบิดามารดาที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ บูชาครูอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา ห้าอย่างนี้จำให้ดี นะท่านเอ๋ยเตรียมตัวกราบเถิดนา ท่านที่มา ปฏิบัติธรรม กราบหนึ่งคุณพระพุทธผู้บริสุทธิ์และแจ่มใส กราบสองคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา กราบสี่บิดามารดาที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ กราบหา ครูอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้ง ท่องให้จำนะท่านเอ๋ย ต่อไป ในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งนิพพานเราจะถึงซึ่งนิพพาน การสาธยายมนต์เตรียมจิต ในภาคเช้าก็จบเพียงเท่านี้ เตรียมตัวกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทำวัดเช้าก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเตรียมตัวกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุ อภิวาทนาสีลิ พุทธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง ก็อนุโมทนากับคุณโยมทุกท่านแล้วก็เชิญทุกท่านอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรด้วยกัน3 ครั้งเนาะสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุ